คุยกันเรื่องที่เป็นประโยชน์นะฮะ สำหรับผู้ที่ยังไม่เคยบ้า น่าจะฟังนะควรจะฟังนะฮะ แต่คนที่บ้าไปแล้วเนี่ย คงคงจะไม่ฟังนะฮะ อาการหนึ่งที่จะทำให้คุณเป็นบ้านะ คือ หนึ่ง การที่มีเสียงในหู เป็นครั้งแรกในคุณจะตกใจตกใจมากๆเลยนะฮะ เอ่อฟังผมให้ดีนะฮะอยู่ๆไปเนี่ย คุณจะ รู้สึกร้อนวูบมาตั้งแต่ไขสันหลังเลย มันจะวูบขึ้นมาค่อยๆร้อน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 ขึ้นมาเลยเพิ่มความร้อนขึ้นเลยแล้วมันก็จะมาร้อนที่หัวสมองคุณ แล้วก็จะมีเสียงดังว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 ังดังมาก ต้องพูดว่าดังมากจนหัวคุณจะระเบิด เสร็จแล้วมันก็จะมากองอยู่ที่หูด้านใดด้านหนึ่งของผมเนี่ยอยู่ที่หูซ้าย เอาละ ที่บอกว่าเป็นบ้าเนี่ย คุณจะทำงานไม่ได้ให้คุณเก่งยังไงเก่งยังไงคุณทำไม่ได้ มันแล้วแต่คนของผมนี่มันดังมาก ขณะทำงานอยู่ต้อง วางดินสอทิ้งเลย แล้วก็ สั่งลูกน้องเฮ้ยขับรถไปโรงพยาบาลที่ไกลสุด ตอนนั้นเป็นผู้บังคับการตำรวจทางหลวงอยู่ เฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยดังมากเลยฮะ เราได้ยินคนเดียวเท่านั้นลูกน้องไม่ได้ยินด้วย ให้ลูกน้องขับรถ โรงพยาบาลใกล้ที่สุดก็คือโรงพยาบาล สงฆ์ ห่างไปแค่ร้อยเมตรที่นั่นมีแต่พระ อาพาธแต่โรงพยาบาลสงฆ์นี่เก่งมาก เพราะคนชราพระอาพาธเยอะ อืม ก็พบกับคุณหมอ คุณหมอโอ้โหรู้จักแล้วก็ เป็นเพื่อนสนิทเลยทีเดียว ก็ นี่ระหว่างทางเลย คนขับรถไประยะทางแค่สองร้อยเมตรเนี่ยผมก็เรียก อุทิศคนขับรถอุทิศ เอ๊ะมันก็ไม่ตอบอุทิศ ไม่ตอบเฮ้ยไอ้อุทิศ อุทิศหยุดรถข้างทางเลย ท่านเป็นไรครับ ผมตอบท่านทุกครั้งโอ้ขอโทษขอโทษนะ หูหนวก คนพอรู้ว่าตัวจะหูหนวกเนี่ยคุณเอ้ยมันกระวนกระวายอะไรต่างๆนานา ไปพบหมอสุทัศน์ หมอสุทัศน์เนี่ยไปร้องผู้อำนวยการโรงพยาบาลสงฆ์ มาพี่มาตรวจ อะไรยินโอ้โหปรากฏว่า สรุป เลือดที่ไปเลี้ยง หู ไม่พอก็คือพูดง่าย เลือดมันตีบ ตีบแล้วก็ ตรวจ ซาวแรปก็รู้ว่าโอเคโอเคละเสียง เสียง บาง ระดับสูงต่ำอะไรไม่เท่ากันแต่เสียงต่ำนี่จะเข้าไปมาก โอเคก็ ทานยาที่ดีที่สุดคือเซิร์กหรือเบต้าเซิร์ก ทานมายี่สิบปีนะทานมาเรื่อยหยุดไม่ได้เลย ทีนี้มีเมื่อวานนี้นะครับกำลังนั่ง ทานข้าวอยู่เนี่ย มันดังขึ้นมาอีกมันโอ้โหคนนี้มันดังมหากาฬเลย ดังมากมายเหลือเกิน โอ้โหผม มันจะเป็นบ้าอะ จะเป็นบ้ามันหงุดหงิดมันอะไรวะนี่มันอะไรมันอยู่ในหัวนี่ วักมันทิ้งไปได้ไหมนี่เดินพล่าน ลุกลิกร้อนรนอะไร ไปพบหมอ ที่โรงพยาบาลตำรวจ <laughs> เจอเพื่อนเลย มีหลายคนบอก หลายคนก็เป็นเคยเป็นมาสิบปีแล้วอยู่ๆมันดังหนักเข้าไปอีกโอ้โห หมอไม่มีอะไรกินเซิร์กหนักเข้าไปอีกเท่าตัวโอ้โห คุณต้องรู้ไว้นะไม่งั้นคุณจะเป็นบ้าแล้วเดี๋ยวจะมีภาคสองประกอบอีก